ตั้งสูบหนึ่งก่อนหมุนครึ่งรอบไปตั้งสูบสี่ตั้งวาล์วหมุนในครึ่งรอบไปตั้งสูบสอง หมุนในครึ่งรอบไปตั้งสูบ สูบสามแต่การจุดระเบิดของมันก็คือหนึ่งสี่สามสองเป็นตัว X จริงๆผมจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อันนี้ก็ ใกล้เคียงอยู่ ปั๊มติ๊กกำลังจะตัด เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อนดิ น้ำมันเครื่องพอใช้ สูบนอนมันจะเป็นตัว X หนึ่ง สี่ สาม สอง เวลามันจุดระเบิด ปุ้ง หนึ่ง ปุ้ง สี่ ปุ้ง มันจะเป็นการบิดข้อเหวี่ยง เหมือนกับว่าผลักให้ข้อเหวี่ยงเนี่ย ปุ้งอันนี้ใช่ไหมสูบหนึ่งปุ้ง สูบสี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ มันก็ปุ้ง สาม สอง ปุ้ง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง ทำให้เครื่องโฟล์กนั้นมีกำลังมหาศาลมากนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์จาก เปอร์เช่นั่นเอง มันจึงเป็นรถที่ สุดยอดมากๆ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นปกติเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็ไปต่อได้อีก น่าจะสองสามปีครับ ค่อยดูใหม่ในเรื่องของคอนแทค ขอบคุณครับ